พนักงานฟาสต์ฟู้ดแคลิฟอร์เนียเฮลั่นรับอัตราค่าแรงขั้นต่ำใหม่ ทะลุ 20 ดอลลาร์ หรือ 733 บาทต่อชั่วโมง ทำสถิติสูงสุดในอุตสาหกรรมอาหารอเมริกัน พนักงานฟาสต์ฟู้ดในรัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐราว 553,000 คนกำลังจะได้รับอัตราค่าแรงขั้นต่ำใหม่ที่ 20 ดอลลาร์ต่อชั่วโมง เริ่มวันที่ 1 เมษายนนี้ตามเวลาในสหรัฐ นับเป็นเรทอัตราค่าแรงขั้นต่ำที่สูงสุดในอุตสาหกรรมอาหารของสหรัฐอเมริกา และสูงสุดอันดับต้นๆของโลก โดยตามกฎหมายค่าแรงขั้นต่ำฉบับใหม่ที่ลงนามโดยผู้ว่าการรัฐแกวิน นิวซัมจากพรรคเดโมแครตเมื่อปีที่แล้ว กฎหมายดังกล่าวจะยังบังคับใช้จำกัดอยู่เฉพาะกับเชนร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดที่มีที่นั่งในร้านจำกัดหรือไม่มีที่นั่งเลย และมีสาขาตั้งแต่ 60 แห่งขึ้นไป ทั้งนี้ 10 ปีที่ผ่านมารัฐแคลิฟอร์เนียปรับเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำจากระดับ 8 ดอลลาร์ต่อชั่วโมง มาเป็น 16 ดอลลาร์ต่อชั่วโมงมาแล้ว ขณะที่การตัดสินใจปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำรอบใหม่นี้ ยังเกิดขึ้นในช่วงที่อุตสาหกรรมฟาสต์ฟู้ดมีรายได้และผลกำไรเติบโตอย่างรวดเร็ว ทั้งนี้อัตราค่าแรงขั้นต่ำใหม่จะทำให้พนักงานฟาสต์ฟู้ดในแคลิฟอร์เนียมีรายได้เพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ 41,600 ดอลลาร์ต่อปี และจะทำให้พนักงานส่วนใหญ่ที่มีสถานะเป็นเสาหลักหาเลี้ยงครอบครัว โดย 80% เป็นชนกลุ่มน้อยและ 2 ใน 3 เป็นผู้หญิง มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
Muchos dirán, wow, son $20, sí, pero actualmente en California todos sabemos que $20 la hora todavía sigue siendo muy poquito para pagar renta. Yo pago más de $2,200 mensuales solo de renta en un apartamento de una recámara. Aparte, mi canasta básica, mis víveres. Entonces, los $20 sigue siendo muy poquito, ¿verdad? Para nuestra sobrevivencia. Realmente, ¿por qué? Porque sabemos que el costo de vida es elevada. Vamos al supermercado con $100 y no nos alcanza. Nuestros alquileres, nuestras rentas año con año aumentan.
Pues significa bastante el aumento porque para el trabajo que tenemos acá, que venimos, estamos haciendo el esfuerzo y todo, el trabajo es pesado acá y pues me parece bien el aumento, que antes ganábamos 16.75 y ahora que haya llegado a 20 ya, pues ya nos ayuda mucho a varios que estamos aquí trabajando en otros lados, ¿verdad? Pues de ingresos es el único ingreso, pues, y ya sería, nos ayudaría, lo poquito nos ayuda ya bastante en nuestros ingresos para la familia y así, sostenernos aún mejor.
อย่างไรก็ดีกฎหมายค่าแรงใหม่ทำให้บรรดาเจ้าของฟาสต์ฟู้ดต่างโอดครวญถึงผลกระทบที่จะตามมา โดยขู่ว่าอาจจะต้องขึ้นราคาอาหาร ไปจนถึงการปลดคนงาน ท่ามกลางภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัว ยกตัวอย่างเช่น อเล็ก จอห์นสัน เจ้าของเชนร้านเพรสเซล Auntie Anne's และเบเกอรี่ชินนาบอน ในแถบซานฟรานซิสโกบอกว่า เขาอาจจะต้องปลดคนงานจำนวนมากและขึ้นราคาสินค้า เพื่อรองรับต้นทุนที่เพิ่มขึ้น 470,000 ดอลลาร์ต่อปี อย่างไรก็ดีนักวิชาการจาก UCLA แย้งว่าการปลดคนงานในแคลิฟอร์เนียเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ เพราะแคลิฟอร์เนียสร้างงานเพิ่มถึง 142,000 ตำแหน่งในอุตสาหกรรมฟาสต์ฟู้ดนับตั้งแต่ค่าแรงขั้นต่ำเริ่มสูงขึ้นเมื่อ 9 ปีที่แล้ว ประกอบกับปัจจุบันร้านอาหารในหลายเมืองจ่ายค่าแรงให้พนักงานสูงกว่าอัตรา 20 ดอลลาร์ต่อชั่วโมงอยู่ก่อนแล้ว ขณะที่บริษัทยักษ์ใหญ่ในอุตสาหกรรมนี้ต่างพากันทำกำไรสูงสุดเป็นประวัติการณ์ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาด้วย